เส้นหมี่อิจิบังรสต้มยำ ตั้งน้ำเดือด ละลายเครื่องต้มยำลงในน้ำ ใส่เห็ด แครอท ต้มให้เดือดอีกทีให้แครอทกับเห็ดสุก กะน้ำเยอะไปหน่อยค่ะ เลยทำให้รสชาติมันไม่เข้มข้นเท่าที่ควร เดี๋ยวจะเติมน้ำพริกเผาลงไป น้ำพริกเผาก็เหลืออีกนิดเดียวเอง เดี๋ยวทำคราวหน้าต้องลดปริมาณน้ำลงให้สักประมาณครึ่งหม้อพอ เห็ดสุกแล้วก็ใส่เส้นลงไป น้ำเยอะไปหน่อย รสชาติจริงๆเขาอร่อยนะคะ แต่คราวนี้ใส่น้ำเยอะไป นี่เราจะทำเป็นต้มยำรสกุ้งค่ะ ก็ใส่กุ้งสดลงไป เดี๋ยวพอกุ้งสุกบะหมี่สุกแล้วก็ตักขึ้นได้เลย ตอกไข่ลงไปสักใบหนึ่ง ใส่ผัก เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟได้เลย ปิดฝาให้อบไว้ให้ไข่สุก เวลากินปรุงรสเพิ่มอีกหน่อย แต่ถ้ารสน้ำนี่รสชาติกำลังดี